ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ในรายการเบิ่มยำนะครับผมโอเย่หล่อเท่ไปเลยนะครับนะวันนี้เราก็จะมาจัดแปดอันดับนะครับผมแบบ FPS ที่โคตรน่าเล่นใน Roblox นะครับนะก็ถ้าพร้อมไปดูแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป let's go อันดับที่แปด อันดับที่แปดผมยกให้เป็น Entry Point เพราะว่าเกมมันแบบ smooth อะครับผมนะมัน smooth แล้วก็มันไหลลื่นแบบยังไงอะบอกไม่ถูกมันเป็นแบบแนว Roblox แบบสมจริงเลยครับผมนี่แบบเป็นเกมแบบว่า แนวทำภารกิจด้วยยิงกันด้วยนะครับผมนะคือมันเป็นเกม FPS ใน Roblox ที่แบบว่าผมมันแบบเข้าข่าย Roblox มากอะครับผมนะคือแบบเหมือน Roblox เปรียบแบบยังไงบอกไม่ถูกอะครับผมนะที่ผมให้ยกเป็นอันดับที่ที่แปดก็เพราะว่ามันนั่นแหละมันดีนะครับผมนะมันโยกยิงได้ด้วยอย่างเงี้ยคือแบบเป็นเกม FPS ใน Roblox ที่มันถือว่าสุดยอดนะครับผมนะที่แบบมีแบบอื่นแบบทำกว่านี้ก็แทบไม่ค่อยมีแล้วนะครับนะก็ถือว่าแจ่มนะครับผมสำหรับอันดับที่แปดนะครับผมนะที่ยกให้เป็น Entry Point นะครับนะ อันดับที่เจ็ด สำหรับอันดับที่เจ็ดนะครับผมนะเดี๋ยวผมยกให้เป็น Big Paintball นะครับนะก็เพราะว่า map มีความแบบว่าเออสนุกนะครับผมนะแล้วก็แบบสร้างสรรค์นะครับนะเป็นการแบบยิงลูกเพนบอลออกมาแบบโอ้โหกระจายกระจาดทั้งนั้นเลยนะครับผมนะแล้วก็สามารถซื้อปืนหลายๆปืนได้ด้วยนะครับผมนะมีปืนมี skill ไว้ใช้เช่นแบบ เอออะไรไงอ่ะเป็นโดรนออกมาเช็คดูช่วยยิงอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีป้อมปืนให้เราใช้ด้วยนะครับนะถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะผมนะสำหรับ map Big Paintball นะครับนะสนุกจริงๆ
Always hesitating, kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire, set my heart afire.
อันดับที่หก สำหรับอันดับที่หกนะครับผมนะผมยกให้เป็น Unit หนึ่งเก้าหกแปดนะครับนะก็เพราะว่าเกมนี้มีความคล้ายคลึง Battlefield นะครับผมนะเป็นเกมสงครามโลกนะครับนะแล้วก็มีความยิงแบบกระสุนสัตว์ไปสัตว์มาแบบสมจริงนะครับนะอารมณ์เหมือนใน Roblox แบบสุดยอดนะครับผม FPS ใน Roblox จริงๆแล้วก็แบบผสมเกมอื่นเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับนะถือว่าสุดยอดนะครับผมสำหรับเกม Unit หนึ่งเก้าหกแปดนะครับผมนะสำหรับอันดับที่หกนะครับนะ อันดับที่ห้า สำหรับอันดับที่ห้าที่ผมยกให้เป็น Typical Color สอง นะครับผมนะก็เพราะว่า map มีความคล้ายคลึงกับ Team Fortress มากนะครับผมนะแล้วก็สนุกมากเลยนะครับนะก็มีหลายอย่างให้เราเล่นเลยเนาะสำหรับอันดับที่ห้านะครับนะก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผมนะสำหรับ Typical Color สอง นะครับนะจ๊ะไปลองเล่นได้เลย อันดับที่สี่ สำหรับอันดับที่สี่นะครับผมนะที่ผมยกให้เป็น Counter Blox นะครับผมนะก็เพราะว่าเกมมีหลายปืนนะครับผมนะแล้วก็มีหลายด่านนะครับผมนะแล้วก็สามารถสุ่ม skin ปืนได้ด้วยนะครับนะแล้วก็มีหลายหมวดให้เล่นนะครับผมเช่น Deathmatch Rank แล้วก็ธรรมดาแบบที่เราเล่นกันทุกวันนี้นะครับนะก็ตามนั้นเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอันดับที่สี่ อันดับที่สาม สำหรับอันดับที่สามนะครับผมที่ยกให้เป็น Bad Business นะครับนะก็เพราะว่าเกมมีความแบบสมจริงนะครับผมนะสไลด์ยิงได้ด้วยนะครับนะแล้วก็มีหลายด่านให้เราเล่นนะครับผมมี skin ปืนให้พร้อมนะครับนะแล้วก็มีหลายปืนด้วยนะครับผมนะเราเลิกเล่นนะครับผมนะแล้วก็มีการเก็บเวลด้วยนะครับนะเพื่อไปปลดล็อกปืนอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ถือว่า map นี้สุดยอดจริงนะครับผมนะถือว่าสุดยอดนะครับผมนะถ้าใครชอบก็อย่าไปเล่นด้วยนะครับนะ อันดับที่สอง สำหรับอันดับที่สองที่ผมยกให้เป็นอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็เพราะว่า map มันสนุกนะผมและสามารถเล่นได้หลายคนด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีซื้อ skin ตัวนะครับผมนะซื้อ skin ตัวแล้วก็คิวเอฟเฟกนะครับผมนะแล้วก็เอฟเฟกท่าเต้นอะไรต่างๆนะครับนะแล้วก็เมกะฟง megaphone เอฟเฟกคิวเยอะแยะนะครับผมนะที่ผมยกให้เป็นอันดับสองก็เพราะว่า map มันสนุกแล้วก็ออระเวงนะครับนะเย้เค อันดับที่หนึ่ง สำหรับอันดับที่หนึ่งที่ผมยกให้เป็น Phantom Forces นะครับผมนะก็เพราะว่ามันมีหลายด่านนะครับผมนะก็หลายปืนนะครับนะแล้วก็มี skin ปืนอีกด้วยนะครับนะแล้วก็สามารถแต่งปืนได้อีกนะครับผมนะแล้วถือว่าสุดยอดไปเลยนะผมสำหรับ Phantom Forces นะครับผมนะยังมีเก็บเวลอีกด้วยนะครับนะแจ่มจริงๆเลยนะครับผมสำหรับอันดับที่หนึ่งนะครับนะไม่ลองเล่นก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันสมจริงแค่ไหนนะจ๊ะเหมือนไปเอาจากเกมอื่นมาใส่ในเกม Roblox เลยนะครับผมนะ โอเคผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับแปดอันดับ map FPS Roblox ที่โคตรน่าเล่นนะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม BoyYumYum ด้วยนะครับน่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับนะโอเคนะผมก็ติดตามรอดูคลิปหน้าผมไม่ใช่ผมจะลงคลิปอะไรก็ see you again ครับผมบ๊ายบายว้าว